โอ้ ตุกกบ บิวขอเขาเด้ ตึกซ้อนบ่
ไม่ใช่น้ำ มันเหม็น น้ำท่วมมันก็เข้า มีงา
กบทุกคน กบเขา ยาว
อันนี้คือหาตัวนี่
โอ้ กบ เอาใส่บ่ เอาใส่นี่ไหม
กบหน่อยเนาะ กบจริง
เอาใส่นี่ไหมเอ่ย
ตัวยูมันจะสองสามตัวครับ นี่ก็ตัวยู นั่นเลย
โอ้ ได้ดี
อันนี้ก็ตัวยูสองตัวนะ
สิได้ มันอยู่ซั่น
สาวปลาย
นี่กบทุกคน
อันนี้
กบทุกคน
เอาเรียกกันเด้อเจียง
ในหมู่
กบ
โอ้ คุณ 3,000 ได้สองตัว ยังอยู่เราโห มื้อนี้
ก็เลยเมาไอ้อันลังพันอันออกมาอีกแล้วนั่นแหละ
เรียกกันเด้อ
อันเด็กไก่
ว่าถือปลาคอ
อันมื้อเช้าหั่นก็จะแมงมุมไตนี่ก็งามดอกพัดงามซะแต่ลังพันไอ้นั่น
กบ
ลูกมานางบีวัวยันแมงมุมไตอันนี้
เฮ็ดป่น ก็เฮ็ดป่นตะกุ ก็เฮ็ดป่น
<laughs>
ก็ถือชื่อเถื่อ
ไอ้นี่ห้าตัวนี่ ห้าไอ้นี่
อันนี้ห้าตัวนี่
จะอยู่ล่างเขาลิมิต
จะยืดเต็มใช่
ก็ตัวเยอะอันนั้นเต็มหมดเลย
นี่
ตัวน้อย
บาทเดียว เออ ว่าคุ้มค่าแล้ว
ได้อยู่นี่
2 ปีเดียวซื้อ ในปีก็ดื้อ
อุ้ย จะเป็นไง
คำบ่เสียเนาะ
แล้วมันกันเฮ็ดอัน
เสียสองอาย
มาได้ทุกคนนี่กบ ใส่แบบนี้ ซาวกับเคิ่งโตบ่ <laughs> ซาวปลาย ซาวกับเคิ่งโต นี่ก็มันจะปานใด เอาสิเบิ่ง <laughs> บ่ได้ เดี๋ยวบ่ขอนะ บ่ขอกับเขา คน กบ